สวัสดีครับ ช่างแจ็คพะเยาครับ ก็ขอสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับอ่าวันนี้ขอทักทายเป็นภาษากำเมืองนะครับนะครับ แต่เดี๋ยวก็ขอใจภาษากลางนะครับ ใจภาษาไทยนะครับที่คนพะเยาบ้านผมห้องภาษากลางเป็นภาษาไทยนะครับอ่า ก็ ขออนุญาตกลับกล้องนะครับ อ่า ก็ขอสวัสดีครับนะครับ วันนี้ผมพามาดู nissan almera นะครับรถเจ้าของมันนั่นแหละครับ รถเจ้าของมาแหละ แต่คันนี้ลูกสาวยึดไปใช้แล้วนะครับอ่า ก็มีสติกเกอร์เล็กๆ เอ พี ไอ ติดอยู่ตรงนี้นะครับ ผมพามาดูว่า ไอตัวสแกนของ ของ เอ พี ไอ Tech นะครับ จะสามารถสแกนรถคันนี้ได้ไหม ตามสไตล์ครับ ช่างแจ็คได้วางยาไว้แล้วนะครับ ช่างแจ็คได้วางยาไว้แล้ว อ่าเพื่อเพื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลานะ ผมแงะ ช่องใต้คอนโซลเรียบร้อยแล้วครับ เพื่อเอาไอตัวพอร์ต โอ พี ดี ทู ของ เอ พี ไอ เข้าไปเสียบนะครับ ตอนนี้ลิงก์กันแล้วนะครับ ไฟเข้าที่ด็อกเตอร์ เอ พี ไอ ผมแล้วนะครับ เครื่องกำลังเชื่อมต่อ เครื่องกำลังบูตอยู่กำลังเปิดอยู่นะครับ ผมต้องผมต้องอธิบายก่อนว่าผมไม่ใช่ช่างซ่อมรถยนต์นะ ผมเป็นช่างซ่อมมอเตอร์ไซค์ ความรู้น้อยด้วยแหละ อ่า ก่อนที่ท่านจะซื้อชุด โอ พี ดี ตัวนี้ไปนะครับ ชุด โอ พี ดี ตัวนี้ไปนะครับ เครื่องของช่างเครื่องของช่างต้องอัปเดตเวอร์ชันก่อนนะครับ ไปที่ข้อมูลระบบครับ ต้องเป็นดูข้างล่างนะครับ หนึ่งจุดหนึ่งจุดหก ก่อนนะครับ หรือก่อนหน้านี้ก็ หนึ่งจุดหนึ่งจุดห้า ใช้ได้นะครับนะครับ แต่ว่า หนึ่งจุดหนึ่งจุดหก ก็คือเป็นเวอร์ชันล่าสุดแล้วครับ ที่บริษัท แม่ส่งมาให้นะครับ ผมต้องพูดก่อนว่าเครื่องสแกนนะครับ ในตลาด มีหลายตัวนะครับ เอาง่ายๆ ผมพูดตรงๆ ไม่อ้อมไม่ค้อมไม่โกหกกัน ผมก็ใช้หลายยี่ห้อเหมือนกันนะครับ ผมไม่ได้มีแต่ อ่าของ เอ พี ไอ หรอกครับ ผมมีหลายยี่ห้อนะครับ ของรถยนต์ผมก็ซื้อครับ แอบเมียซื้อนะครับ ผมต้องใช้คำว่าแอบเมียซื้อนะครับ <laughs> ทีนี้ พอผมขาย เอ พี ไอ Smart Garage ไปเยอะละนะครับ ผมก็จะมาขอ ขอแนะนำการใช้อ่าของ เอ พี ไอ นะครับ ของ เอ พี ไอ ยี่ห้ออื่นผมไม่พูดครับ ยี่ห้ออื่นผมไม่พูด เพราะว่า อ่าผมซื้อมาทดลองเล่นๆนะครับ แต่ เอ พี ไอ ผม เอาง่ายๆเลย ผมเป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับ ไม่อ้อมไม่ค้อมนะครับ พูดตรงๆนะครับ พูดตรงๆ อ่าช่างแจ็คอาจจะเป็นช่างที่ไม่ได้เรียนมานะครับ จบแค่ม สาม นะครับ ใครจบม สาม ก็ฟังผมได้นะครับ ทีนี้ กะ nissan almera เข้าเรื่องดีกว่านะครับ ครับ วินิจฉัยนะครับ เข้าไปที่ โอ บี ดี ทู นะครับ ภาษาอังกฤษก็ไม่เก่งใช่ด้วยดีผม เออ ไปขอแสดงข้อมูลพารามิเตอร์ กดโอเคเข้าไป ปึ๊บ มันจะอ่านไหมล่ะ มันไม่อ่านครับ มันไม่อ่านครับ ทำไงอ่ะ กด back ครับ กด back ก่อน คุณต้องเปิดสวิตช์ อ่าคุณต้องเปิดสวิตช์ให้ไฟไปเลี้ยงระบบก่อน อ่า โดยการกดปุ่ม สตาร์ทสองครั้งนะครับ โดยการกดปุ่มสตาร์ทสองครั้ง พอไหม ถ้าจะอ่านข้อมูลทั่วไปพอ แต่ถ้าถ้าจะให้ดีคือสตาร์ทเครื่องเลยครับ ผมขออนุญาตเหยียบเบรกสตาร์ทเครื่องนะครับ อ่า โอเค ดูที่หน้าจอนะครับ ผมได้ทำการวางยาไว้แล้วนะครับ ไฟ engine นะครับ ไฟ engine โชว์ครับ ไฟ engine โชว์นะครับ อ่า ไฟ engine โชว์นะครับ เดี๋ยวขอปิดโหมด auto stop ก่อนแป๊บ อ่า ทีนี้กลับมาดูที่หน้าพารามิเตอร์นะครับ หลังจากการสตาร์ทแล้วนะครับ มันก็จะเชื่อมต่อ ตอนนี้ API Smart Garage กำลังจะเชื่อมต่อกับกล่อง อี ซี ยู ของรถนะครับ อ่า ตอนนี้รอบเครื่องอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ ประมาณนี้ อ่ะ ตรงไหมล่ะ ใกล้เคียงนะครับ อ่า ตรง ตรงครับ เพราะว่าไอ้นั่นมันเป็นเข็ม ไอ้นี่มันเป็นดิจิตอล มันเป็นตัวเลขนะครับ อ่า โอเค อุณหภูมิน้ำหล่อเย็นนะครับ สี่สิบ องศา อ่า โอเคนะครับ อืม นะครับ อ่า องศาจุดระเบิดนะครับ อืม สิบหก องศานะครับ แต่เข้าประเด็นครับ ฟังเสียงนะครับ ผม ผมขออนุญาตเบิ้ลนะครับ ถ้าหูของช่างรถยนต์นี่รู้เลยครับ ว่าตอนนี้มันเหมือนกับ อ่า เครื่องยนต์ผิดปกตินะครับ ผม ผมเข้าไปที่ขอดูรหัสผิดปกติก่อนนะครับ นะครับ รหัส พี ศูนย์ สาม ศูนย์ สอง นะครับ ท่านเอาไป search Google ได้เลยครับว่ารหัสนี้มันผิดปกติตรงไหนนะครับ ผมได้ทำการวางยาไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมดับเครื่องยนต์ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูครับ ว่าผมวางยาอะไรไว้นะครับ เดี๋ยวผมขึ้นข้อมูลให้นะครับ บนหน้าจอว่า ไอ พี รหัส P เนี่ยมันคืออะไรนะครับ เดี๋ยวขอไปทำให้มันขึ้นก่อนนะครับ ผมได้ทำการถอดปลั๊ก ปลั๊กคอยนะครับ สูบสองไว้นะครับ ผมเสียบกลับนะครับ ผมเสียบกลับ อ่า ผมเสียบกลับ ปึ๊บ เข้าไปเรียบร้อยครับ ไปดูดิครับว่าไฟโชว์มันหายไม่หาย ถ่ายทำคนเดียวนะครับ ลำบากหน่อยนะครับ ตั้งใจดูหน่อย <laughs> ตั้งใจดูก็ตามไม่ตั้งใจดูก็ตามนะครับ ผมสตาร์ทครับ อ่า ไฟ engine ยังโชว์นะครับ แต่ความเสถียรของเครื่องยนต์กลับมาแล้วนะครับ เร่งได้ปกตินะครับ เร่งได้ปกติ ทีนี้ อ่า กลับมาดูที่ เดี๋ยวนะครับ ขอเปลี่ยนกัน ขอเปลี่ยนมือกัน ขอเปลี่ยนมือจับนะครับ ที่หน้าพารามิเตอร์นะครับ ผมจะไปรีเซ็ตรหัสผิดปกติแล้วครับ นะครับ รอ รอดูไฟด้วยนะครับ อ่า โอเค เขาบอกว่าจะรีเซ็ตไหม ปึ๊บ เห็นไหมครับ ด้านหลังของ อ่า ของด็อกเตอร์นะครับ ไฟ engine ได้หายไปแล้วนะครับ ไฟ engine ได้หายไปแล้ว แสดงก็สรุปเลยคือว่า ไอตัวด็อกเตอร์ตัวเนี้ย ก็สามารถรีเซ็ตโค้ดของ nissan almera ได้นะครับ nissan almera ได้ อ่า ตอนนี้ก็ไปขอดูรหัสผิดปกติเขาหน่อย ว่ามันมีอยู่ไหม ไม่มีแล้วนะครับ ไม่มีแล้วนะครับ โอเคครับผม ขอจบการทดสอบและฝรั่งครับใช้คำว่าอะไรนะ รีวิวนะครับ ผมก็ไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่หรอกไอภาษาปากีสนะครับ เออ ผมเป็นช่างซ่อมมอเตอร์ไซค์นะครับ ความรู้น้อยๆ เรียนจบมสามนะครับ ใครจบมสามแล้ว บอกทำไม่ได้ผมจบน้อย ช่างแจ็คก็จบมสามครับ คุยกับผมได้นะครับ คุยรู้เรื่องนะครับ อ่า โอเคครับ ผมขอ bye bye ก่อนนะครับ โอเคครับ